มีมีมีเอ็นสามสิบมีรุ่นอยู่
แปด แปด
สวัสดีครับผม มาพบกันอีกครับวันนี้ต่อเนื่องเลยครับสองวันครับ
แต่ผมดึงไอ้ผมนั่นดึงว่าขึ้นนะเสียจี
แอบแซบแอบแซบ
ขาด
ทีมงานมาดูบ่อไว้ครับวันนี้มีแต่ทีมงานเราเองครับวันนี้
แปดเจ็ดเซนน่ะ
แอบแซบครับนักเลงปลาขาลุยแอบแซบ
แอบแซบครับ
แล้วก็ไม่โทรหากันเลย
นี่ครับผม พื้นที่บ่ออยู่เกือบงานครับผมวันนี้
มีบอกว่าเราส
พี่พี่พอมี
วันนี้มาแปด
ฮะ
แปดคนแปดคน นี่ครับผมเซียนพานครับ
ลูกน้องลูกน้องลงเลย
สู้สู้สู้
เด็กใหม่ครับผมเด็กใหม่ครับเพิ่งมาขอเข้าทีมงานครับตอนนี้ครับ นี่ครับผมฉายาสมัยก่อนครับคุณชายสายเสมอครับผมวันนี้ก็สายอีกแล้วครับวันนี้ออกจากบ้านแต่ตีสองไม่รู้ไปหลงทางมาจากไหนครับ นี่ครับทีเด็ดของ ทีเด็ดของกลุ่มครับ
มันจูหลาวเลย
เซียนงามครับผม นี่ครับผมทีมงานของเราครับ กำลังโซเลกันครับ
นั่งตัวดีกันอยู่
มีแน่ครับปลาวันนี้มีแน่ครับแต่ว่าน้ำน่าจะลึกครับดูจากสีน้ำแล้วครับ ของบ่อบอกว่าห้าถึงหกศอกครับโอ้โหวันนี้ต้องเล่นทั้งวันแน่ครับวันนี้บ่อเล็กครับ เดี๋ยวมารอชมผลงานกันครับวันนี้ พระเอกนินตะเพียนแต่พระเอกใหญ่ปลาช่อนวันนี้มีรางวัลครับในกลุ่มครับตั้งกันไปแล้วครับผม ใครได้ปลาช่อนใหญ่ครับรางวัลครับ วันนี้ หนึ่งร้อยบาทครับรางวัลครับวันนี้ ครับวันนี้มีรางวัลนะครับวันนี้ ค่าบ่อครับ
แอบแซบครับแอบแซบครับ
ค่าบ่อหกพันครับ ค่าบ่อหกพันนะครับวันนี้รางวัลมีรางวัลนะครับสามรางวัลครับผม
แอบแฮบแอบแฮบ
มารอลุ้นกันครับวันนี้แค่แปดคนครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับผมปลาช่อนใหญ่ที่สุดครับรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่สองปลานิลใหญ่ที่สุดและรางวัลที่สามปลาตะเพียนใหญ่ที่สุดครับมาดูครับวันนี้ใครจะได้รางวัลครับ วันนี้นะครับรอติดตามชมครับพี่น้องอีกไม่นานครับผมเดี๋ยวรอเจ้าของบ่อก่อนครับ
ใครสนใจสายสไลด์สั่งได้นะครับ เส้นเล็กๆเท่านิ้วโป้ครับ
เล็กขนาด อันนี้เล็กสุดใช่ไหม
เล็กสุดแล้วครับ
ไม่ได้ปลาก็ขโมยวัวข้างทาง
อืม
เดี๋ยวปลากระโมยบัวข้างช้างครับผม
ใช้ล่ำวัวได้ครับ
ลามบัวครับ
ไล่ขึ้นรถเลยใช่ไหม
ดูครับเสียนงามครับโอ้อยู่ไม่ถูกแล้วครับ ดูครับเสียนแอดครับผมโอ้โห้
โอ จงฝั่งนู้นเลย
ไปนั่งรอเลยครับ นั่งรอครับเหมือนค้ำค้างครับผม นี่ครับบรรยากาศสนุกสนานครับผมมากินข้าวป่าครับผมวันนี้ กินข้าวป่ากันครับ นี่นะครับ บรรยากาศโดยรวมครับผมกำลังเอาไม้ขึ้นจากบ่อครับ นี่ครับผม
ลั่น
นู่นครับสบายสุดครับ ว่ายน้ำดีดน้ำเล่นต๊อกแดกต๊อกแดกอยู่คนเดียวเลยครับกลางน้ำครับ ไปช่วยเพื่อนเลย
เอาสวยๆเด้อครับเด้อไม่
นี่แหละครับ มารอดูครับผมว่าจะหมูหรือจ่าครับวันนี้ เนื้อที่บ่อก็อยู่ประมาณเกือบถึงงานนะครับเกือบถึงงานวันนี้ลงแปดคน
งานอยู่งาน
โอ้น่าจะหนึ่งงานเนาะ แปดคนนี้ครับกองเชียร์ครับผมวันนี้มาเยอะครับแต่ว่าลงไม่ได้ครับ บ่อเล็กครับส่งให้ คู่ละหนึ่งครับจับคู่กันเอาครับวันนี้ มีบ่อให้ลงเรื่อยๆครับ เมื่อวานไปเล่นกุ้งมาครับทีมงานครับก็ได้กำไรคนละเจ็ดแปดร้อยอยู่ครับ เมื่อวานนี้ครับ
บ่นี่ประมาณสองงาน
เออ
ที่บ้านเขาไปขี่เศร้าอะไร
อันไข่ดอกลาอยู่ดีมีแห้งอยู่ฉีดน้ำพญานกเล็กแล้วพญานกเล็กมาฉีดให้
นี่ครับทยอยเอาไม้ขึ้นครับไกลจะได้ชมผลงานแล้ววันนี้คนละเจ็ดร้อยแปดสิบบาทมีรางวัลครับวันนี้รางวัลสามรางวัลครับกฤษณะจัดให้ครับผม นี่ครับ ค่อนข้างจะเอายากหน่อยครับวันนี้น้ำลึกนิดนึงครับผม น้ำไม่เท่าไหร่ครับเซียนเจิดครับห่างหายวงการไปนานครับ <laughs> สนุกสนานกันไปครับผมวันพักผ่อนครับ ใครมีบอนะครับบอเล็กบอขนาดนี้นะครับแจ้งได้นะครับแจ้งแถวนี้นะครับคุณกฤษณะได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปจัดให้ครับทีมงานเราครับ
เนี่ยพอเมืองเจ้าเจ้าชนะ ไปที่บ้านเฮาเนี่ย
ครับผมจะจับฉลากแล้วครับผมถึงจะเป็นทีมงานเดียวกันวันนี้ไม่มีพี่มีน้องครับ นี่ครับผมเอา นี่ครับแปดท่านครับผมนี่ครับเบอร์ครับผม เอาเริ่มเลยครับคนที่หนึ่งครับ ครับเลยครับเสียนงามก่อนครับ
งามเอ้ยมึงได้หม่องแปดเลยเด้อหม่องไม่เลยเด้อบักงามเอ้ย
เสียนงามเบอร์ไหนครับผม
มึงเบิ่งดูแปดดู
เอาจับเลยครับจับเลยจับเลย
สี่
เบอร์สี่ครับเบอร์สี่
มึงอ่ะ แปดอ่ะ
นี่ครับผม
แปดอ่ะ
ห้าห้าอยู่นี่ห้าอยู่นี่
มึงจะแปดเด้อปากดีๆหน่อยวะ
เจ็ดเจ็ด เจ็ดโอเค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 
หก หก
ก็อยู่นี่แหละ ตรงนี้แหละหาลม ตามลม
เอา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 ท่านมีแปดทีด่า
ยัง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 
สามแปดสามแปดสามแปดมา
สามสาม
แปดยังวุ่นแปดแปดแปด
โอ้ ย
สาม
อ้าวคนหายเอ๊ะชิบหายละหมาน่ะได้เบอร์หนึ่งมะ
เออพี่ช็อป
เดี๋ยวใบนึง
ครับผมเริ่มแล้วครับตอนนี้จับจองพื้นที่แล้วนะครับขยับขยายเอากันนะครับ บ่อมันไม่ใหญ่ครับวันนี้ นี่ครับผมเดี๋ยวได้ดูครับ ประกาศประกาศ กองเชียร์ห้ามข้ามนะครับผ้าเขียวเข้าไปนะครับนั่งดูให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม วันนี้นะครับถึงจะเป็นทีมงานเดียวกันแต่ไม่มีครับพี่น้องก็มีค่าศึกครับวันนี้ผมมีรางวัลนะครับผมสามรางวัลครับปลาช่อนใหญ่ที่สุดนะครับไม่จับเวลาครับ
เอาหนึ่ง ครับ นำแล้วสิ
ปลาช่อนใหญ่ร้อยยี่สิบบาทวันนี้ ปลานิลใหญ่ แปดสิบบาท ปลาตะเพียนใหญ่หกสิบบาทนะครับวันนี้ เอานะครับผมเตรียมตัวนะครับ สาม สองหนึ่ง เอา รอดูแห่แรกครับผม
นักว่าจักแป๊บก้อนโอ้เนี่ยมันตาย แล้วเปล่าดูหลาย
โอ้เม็ดครับผม
ไพ่แล้วนอนไพ่แล้วนะเปล่าดูปล่อย
โอ้เม็ดเลยครับ เอาชักเป็นอย่างเพื่อน นี่ครับรอดูแห่แรกครับผม โอ้โหครับโดนแล้วครับแห่แรกครับเซียนแอดครับ
เจอวางยานะครับ
เจอของครับ
ฮะ อย่างมันรอด
ครับโอ้ครับโอ้โหครับโอ้โดนของครับ โอ้โดนของครับผม หนึ่งสองสามครับดีครับ โอ้รอดครับรอดครับ นี่ครับตะเพียนครับผม แห่แรกครับโดนของกันหมดเลยครับแห่แรกครับโอ้โหนู่นครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเถอะ รถเปล่าของเราขึ้นมาล่างแหซะเปลี่ยนเอาตีเส้นก่อน
นี่ครับผมกองเชียร์ครับลุ้นไปด้วยกันครับ นี่ครับเซียนแอดครับ โอ้โหติดตั้งแต่จอมเลยครับผม หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวครับโอ้โหตะเพียนไซส์สวยครับ นี่ครับ ยอดครับ โอ้โหครับเซียนเชิดครับเจอของครับ เอา หวานไม่แตกครับผม ครับโอ้โหไซโลครับปลานิลครับผม สุดยอดครับสุดยอดครับ เอ้ยเอ้ย เอาละครับ
ยินโล
โอ้ย ยอดครับสุดยอดครับ ปลานิลยังไม่มาครับตะเพียนไซส์สวยครับผม
สองตัวโลกว่า
สองตัวโลกว่า เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับโอ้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 นึกอ้าวตกน้ำเลยครับโอ้โห
โอ้นึกว่าหลุด นึกว่าหลุดจากว่าเขาเผาเสียงหลุดอีหลี
โอ้นี่ครับผมโอ้ตะเพียนไซส์สวยครับนินยังไม่ขึ้นนะครับนินน่าจะมุดคนอยู่ นี่ครับปวดหัวเลยครับผมห่างวงการมานานครับ โอ้โห
ปลากเกษตรเน่ากันเนี่ยโอ้โห
ลืมเอากางเกงมาให้
สุดแล้ว
นี่ก็ตา
นี่ครับผมเพื่อนเขาหว่านไปสี่ห้าแหแล้วครับเพิ่งได้แหที่สองครับผม
อันนี้
เมื่อกี้นี่หว่านลงไปครับเหมือนอยู่บนบกครับผม
เออ
เพื่อนวางยาครับ
เออ ระวังยาแล้ว
นี่ครับผม ลุ้นครับผมจะแตกไม่แตกครับชานี้ครับ
ขนมให้เลย
หนึ่งสองสาม เฮ้ย โอ้โหเล็กพริกขี้หนูครับผม
เด็กที่หนู
คนไฟบิน
นี่ครับผมเดี๋ยวรอชมครับ
มีไผ่หลายไผ่อยู่แหละที่เขาบ่เขาวะ
นี่ครับผม โอ้ยออกไปแล้วหนึ่งตัวครับ นี่ครับผมลุ้นครับลุ้นครับโอปานินมาแล้วครับ
ต้นไม้หันไป เออเต็มปากเลย
โอ้หมายก็ว่า
โอ้ยอิจฉาแล้วครับ
อีกอย่าง อ่ะโชว์นะครับโชว์นะครับ โอ้ เพื่อนเขาเอาปลาครับ ยันเชิดเอาไม้ครับผม นินตัวแรกครับผมลงไปแล้วครับ ตะเพียนครับ ผมมีกุ้งครับผมล็อบเตอร์ครับติดกุ้งเฉยเลยครับโอ้โห รางวัลกุ้งไม่มีนะครับรางวัลกุ้ง เอาเซียนงามก็ได้กุ้งเหมือนกันครับนู่นครับฝั่งนู้นก็ได้อีกตัวหนึ่งครับ ล็อบเตอร์ครับผมโอ้ได้สักสิบตัวครับเผาครับ
ลักเตอร์อะไรไม่รู้ลักเตอร์หรือ
ล็อบเตอร์ครับผมล็อบเตอร์ นี่ครับผม นี่ครับผมเซียนงามครับ โอ้มุดจับได้สี่ตัวแล้วครับผม ดูกันยาวๆครับบ่อนี้ครับน้ำลึกครับ
น้ำลึกเราแถมพื้นก็เสมอกันพร้อมมัน มันหาว่าติดเหรอ
มาอีกแล้วครับเจ้างามเราครับผม ตัวที่ห้าครับ โอ้โห ชักไม่เข้าครับต้องมุดเอาครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่
สงสัยจะเป็นปลาใหญ่ครับโอ้ไม่มีรางวัลครับผมปลาดุกใหญ่ครับ โอ้
ให้มันหมุนออกมันได้จะโดนเลย
ปลาดุกใหญ่ไม่มีรางวัลครับ
คอใหญ่ออกสองตัวแล้ว
อยู่ประมาณเกือบสองโลครับตัวนี้ปลาดุกตัวนี้
ปลาดุกตัวนี้มันจะกิน
มาอีกแล้วครับโอ้เซียนงามครับเอาคนเดียวเลยครับมุมเดียวครับผมสิบตัวแล้วครับ เนี่ยไซส์สวยๆครับผม นี่นะครับสู้กันยาวๆผมได้กันทุกคนครับเรื่อยๆครับ
เออนั่นน่ะ
กองเชียร์ครับเน้นให้หวานเข้ามุมครับผม นี่ครับผมเห็นแล้วครับรางวัลปลาช่อนครับเอาอีกแล้วครับเจ้างามครับโอ้โหแหเดียวครับสิบกว่าตัวครับใหญ่ไม่ใหญ่ตอนนี้ก็เห็นขึ้นแค่ตัวเดียวแล้วครับทั้งบ่อนี่ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับ โอ้โหสุดยอดครับผม โอ้ คนเดียวเลยครับวันนี้เป็นพระเอกแน่ครับผมมุมเดียวครับปลายัง ปลาช่อนอีกแล้วครับโอ้โหตัวนี้เป็นโลครับโอ้ ตัวนี้เป็นโลครับผม
แสดงว่าซาเดียวติปกรณ์จะถือหลายตัว
สุดยอดครับตัวนี้มีโลครับผมนี่แหละครับ
ตัวหาตัว
รางวัลปลาช่อนครับ
เออมันต้องเจอตั้งนัก
โอ้โหจะแบ่งเพื่อนไหมครับเนี่ยรางวัลปลาช่อนปลานิลก็ใหญ่ครับ สงสัยจะเหมาคนเดียวครับวันนี้ มาอีกแล้วครับคนเดียวครับผมคนจะหมานยังไงก็หมานครับโอ้โหแหเดียวนะครับเนี่ย สิบกว่าตัวแล้วครับ โอ้เซียนแอดครับผม ไปลอยปลาเขาครับ โอ้ไซส์สวยๆครับผมตะเพียนครับ ครับผมโอ้โหปลานิลตัวนี้ครับ ไอ้สวยเลยครับผม ตัวใหญ่ครับโอ้โหนินสอง แม่ ยอดครับสุดยอดครับ อยู่ประมาณโลครับผม ครับสองตัวเลยครับ ผมกุ้งตัวที่สองครับ
คนหมานมาลงมือน่ะ
ล็อบ
ล็อบสเตอร์ครับผมตัวใหญ่ด้วยครับโอ้โหดูกล้ามครับผมตัวที่สองครับผมเรื่อยๆครับวันนี้น้ำ
โชว์งามครับโชว์งาม
น้ำลึกครับวันนี้ ไปเรื่อยๆครับ สงสัยจะไปเลี้ยงไม่เลี้ยงครับเลี้ยงท้องครับ โอ้ครับดูปลานิลแปลกประหลาดครับผมพี่น้อง โอ้ยล้างน้ำจังหน่อยนะ โอ้ นี่ครับโอ้ปลานิลแปลกประหลาดครับ ตัวนี้น่าจะใหญ่ที่สุดครับผมเพราะมันอ้วนครับ นี่ครับผม โอ้โหท้องใหญ่ครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ แปดขีดครับ แปดขีด โอ้โห สดสดครับสดสดครับ
ใส่กุ๊กไอ้กุ๊กเก็บพาวเวอร์แบงค์เจ้าใส่
รอครับ อันนี้ตะเพียนครับแปดขีดครับ แปดขีดครับของเซียนโอครับ อยู่หน้ารถ เอา
โอ้เกือบเกือบเน่าแล้ว เกือบไปลงเขาตัวนี้
นี่ครับผมรางวัลปลาใหญ่ครับเรากำลังชั่งนะครับปลานิลใหญ่กับตะเพียนใหญ่นะครับ แปดขีดเหมือนกันครับผมโอ้นี่ครับ ทั้งตะเพียนทั้งนิลครับแปดขีดทั้งคู่ครับ ตอนนี้นะครับก็สู้ต่อนะครับผมแต่ว่าเราก็จะแจกรางวัลนะครับผม เมื่อกี้นะครับของเซียนโอนะครับได้ขึ้นมาสองตัวนะครับตะเพียนแปดขีดครับปลานิลก็แปดขีดนะครับตอนนี้ครับเซียนงามครับกำลังมาครับ โอ้โหนี่ตัวใหญ่ครับปลานิลครับ ปึ๊บ โอ้หนึ่งกิโลครับผมหนึ่งกิโลครับ อันนี้เก้าขีดครับผมโอ้ตอนนี้เซียนงามนำครับปลานิลครับหนึ่งกิโลครับ
ได้อีกแล้ว
มีใครใหญ่กว่านี้ไหมครับผม
คอมาต่อมาตั้งดอก
ปลาช่อนนะครับไม่ต้องเอามาชั่งครับ นี่ครับของเซียนพานครับ
โอ้ตัวนี้ตัวง่ายกว่าน่ะ โอ้อะไรนี้ผมว่าน่ะ
ชั่งเลยครับ
ไปฟาดจะหน่อยก็
โลนึงขีดไหมโลนึงขีดไหม
โอ
โอ้ย้
เก้าขีดครับไม่ถึงเซียนงามครับดูตะเพียนครับ
เก้าขีดด้วยกัน
แปดขีดแปดขีดครับอ่า
แปดด้วยกัน เนี่ย
ของเซียนพานครับไม่ถึงครับเจ็ดขีดครับ
ตัวอยู่ใส่ตัวอ้วนอ้วนอยู่ใส่
กำลังเลือกครับ
ไปไหนอ้วนสุดวะ
อันนี้สองตัวไม่ได้นะครับนี่ครับไซส์ปลาตะเพียนของเราครับสองตัวโลสามขีดครับ
บ่ฮอดแปดขีด
ไซส์สวยๆครับตะเพียนวันนี้ไม่ถึงครับตอนนี้นะตะเพียนนะครับเสมอกันอยู่สองคนนะครับ ชั่งเลยชั่งเลยมาครับคนที่สามครับ
ไม่ถึงหรอกพี่ไปไปไป
จับให้เราเนี่ย
เฮีย
โอ้ยใหญ่แต่ว่าตัวนี้
โอ้อ้วนผมเลย
กุ้ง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 
ไม่มีรางวัลกุ้งครับ ปั๊บ โอ้ไม่ถึงครับเก้าขีดครับ
เก้าขีด หัวนี่โลนึงเลย
นี่ครับลุ้นกันครับลุ้นกันครับ
โลนึง
เอาโลกว่าครับชนะครับ โอ้อาเซียงครับอาเซียงครับชนะครับผม <laughs> ครับตะเพียนของเราอยู่แปดขีดนะครับสองคนนะครับลองดูครับนู่นครับเดินมาแล้วครับ เสียนท็อปครับผม หิวตะเพียนมาแล้ว นี่ครับผม
ขีดหนึ่งก็ยังดีให้มัน
มาแล้วครับ
ชนะเนาะ
อืม
นิดนึงก็ได้แล้ว
เกินเลขแปดน้อยนึงก็ได้นะ ใช่
ว้า
โอ้กินขาด
โอ้เก้าขีดครับแปดขีดกว่าครับโอ้สุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายครับ ชนะเพื่อนไปเลยครับ ครับผมสนุกสนานกันครับผมมีแต่ทีมงานเดียวกันครับ งามเสียนงามครับวันนี้ อืมนี่ครับ ช่อนสามตัววันนี้ใหญ่มีกุ้งด้วยครับ กุ้งแจมครับ
กุ้งว่าตายดีวะ
งามครับผม งามครับรางวัลปลาใหญ่ครับผมปลาช่อนครับใหญ่ครับหนึ่งร้อยบาท นี่ครับผมรางวัลตะเพียนใหญ่ครับผม นี่ครับโอ้โหชนะเฉือนกันแค่หนึ่งขีดใหญ่ครับผม
รับไปเอง
คนเมาครับอืมกิษณาครับผม
ครับยากเป็นอะไร
กิการ
เท่านั้นแหละครับปลาเท่านั้นแหละ
ยังสู้ต่อครับผม
เออมัดแขนให้ได้มา
ครับผมตอนนี้ก็ล่วงเลยมานะครับบ่ายแล้วครับ ก็ วันนี้ก็พอแล้วครับผม
ชอบคุณนึงว่าในบ้านอยู่
<laughs> ชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับผมคลิปลงแหจับปลาสนุกสนุกๆนะครับผมกับทีมงานของเรานะครับ กับช่องนักเลงปลาขาลุยนะครับผม อ่างั้นก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม